เลขศูนย์เก้าเนี่ยมันอั้นนะครับ ซึ่ง อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูธูปปู่ก่อน
อหย่าง
แล้วก็อาจารย์บอกแล้ว
อืมก็สร้างเถอะพี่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 
อาจารย์บอกว่าไง อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้สวัสดีอาจารย์ยุทธพลครับ อาจารย์บอกแล้วซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองเลขวิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขวิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเลขวิ่งเราไม่เคยพลาดนะครับส่วนเลขธูปนะเกือบแตกสามตัวเราไปดูกัน เลขธูปเนี่ยอาจารย์ขึ้นที่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่ง อาจารย์บอกว่า ศูนย์สองตัวเราเลยใส่สองศูนย์เจ็ดกับศูนย์ศูนย์เจ็ดเลขมันออกสองเจ็ดสอง เกือบแตกสามตัวทุกคน เกือบแตกสามตัวธูปปู่อืม เกือบแตกสามตัว เกือบแตกสามตัวครับก็คือสองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยสามตัดเลขก็มีแค่ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็สองเจ็ดแค่นี้ นะครับสวัสดี สี่พัน คนนะเจ็ดสองอันแล้วก็ทีนี้ชุดเจาะอันศูนย์เก้าอาจารย์ไม่ค่อยพูดถึงเพราะอะไรรู้ไหมมันอั้นอาจารย์เลยไม่พูดถึงคือเลขเนี้ยถ้าย้อนไปอาจารย์ให้ไปตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับให้ตั้งแต่หวยออกให้ไปซื้อลอตเตอรี่คือสองเก้าศูนย์กับสองสองเก้านะ เลขชุดนี้อ่ะไม่มีสองเจ็ดนะครับแต่ว่าชุดนี้วิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองก็มีสองศูนย์ สองเก้าคืออั้นหมดเลยไอ้เลขสองเก้าศูนย์เนี่ย เนี่ยก็เข้านะเก้าศูนย์ แต่ว่ามันอั้นอาจารย์ก็เลย ไม่กล้าพูดถึงแล้วกันนะแต่ว่าเลขธูป อันนี้อาจารย์ไม่รู้ว่าอั้นไหมแต่ทางนี้ไม่อั้นนะครับ ทางนี้ไม่อั้นนะสองเจ็ดเจ็ดสองนะ ก็รูปปู่ก็แปลง่ายๆเลยเกือบแตกสามตัวนะเลขมันออกสองเจ็ดสองโอ้โห ศูนย์หายไปไหนเนี่ย นะครับ ศูนย์มันหายไปไหนถ้าศูนย์ไม่หายเนี่ย ห้าพันคนสวัสดีห้าพันคนถ้าศูนย์ไม่หายเนี่ย บอกไว้เลยว่าปัง เนาะถ้าศูนย์ไม่หายเนี่ยบอกไว้เลยว่าปัง สวัสดี ห้าพัน คนครับสวัสดี ห้าพัน คนฝากแชร์ด้วยครับสวัสดี ห้าพัน คนถ้าศูนย์ไม่หายเนี่ยบอกเลยว่าปัง นะก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเราก็แปลเป็นศูนย์สองตัวก็เลยเอาสองมาใส่ก็เลยเป็นอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์เจ็ดก็ตัดเล่นก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แล้วก็สองเจ็ดนะครับ จี๊ดรักปู่นะส่วนสายรูดสายวิ่งอันนี้ก็เก้าสิบก็คือเอาตรงๆได้มงล่างแต่ว่าไม่กล้าพูดถึงเพราะว่าเก้าสิบนี่รู้อยู่แล้วว่ามันอั้นแต่ใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกไปเพราะว่าอาจารย์ให้ไปตั้งแต่ วันที่หวยออกไปเลยนะครับเนี่ยก็วิ่งสองซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองก็มีตัวเจาะสองเก้า สองศูนย์ เก้าศูนย์นะเก้าสิบเนี่ยมันอั้นนะครับมันอั้นอืมบางที่ก็ไม่อั้นหรือว่าได้น้อยนะครับ แค่ไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วอ่ะอาจารย์หวยออกงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เลยนะก็เข้าเก้าสิบไปชุดนี้แล้วก็สองมาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกือบแตกสามตัวก็คือธูปปู่ ธูปปู่ให้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็เลยแปล แปลเป็นสองศูนย์เจ็ดนะครับเดี๋ยวนะครับรับมือถือก่อน ครับพี่มือถือก่อน ครับพี่มือถือก่อน แม่นครับดูปูเนี่ยครับสองเกียร ดูปูเนี่ยครับสองเกียร เออกำลังไล่สดเลยครับ กำลังไล่สดเลยครับ อ๋อครับ แม่น อ๋อครับ ครับ เต็มเต็มเลยครับถามตัว สองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับอ่าพี่พี่ เอฟ ซี โทรมาแล้วนะครับว่าปู่มีจริงอาจารย์รักอาจารย์สุดๆนะปู่ให้แล้วเดี๋ยวงวดหน้าให้เลยแล้วกันในไลฟ์นี้แหละพร้อมไปซื้อลอตเตอรี่เนาะก็ผม อาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนว่าเมื่อคืนที่อาจารย์ดูนะครับเลขเน้นอาจารย์นี่คือเนี่ยเนี่ยเราไปดูย้อนหลังเลยอาจารย์ให้ไปหลายอาทิตย์แล้วใครเข้ากลุ่ม วี พี พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะถ้าเราไปดู ไอ้เลขเนี้ยอาจารย์ให้ไปหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ยไอ้เลขเก้าศูนย์เนี่ยเห็นไหมใครเห็นคลิปนี้เนี่ยหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอ่านดูดิก่อนหน้านั้นก็มีนะก็มีเก้าสองศูนย์ไอ้เก้าศูนย์สอง สอง สอง เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ สอง สองนี่คือสี่ สี่สี่คู่เนี้ยอาจารย์ให้ไปนานแล้วใครไปซื้อลอตเตอรี่ก็ทันแต่ว่าเลขที่ไม่อั้นเมื่อคืนก็คงเป็น ที่อาจารย์ไลฟ์สดอยู่มันยังไม่อั้นนะก็คือธูปปู่นะแต่เก้าศูนย์เนี่ยอั้นไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ใครซื้อได้ก็ได้ไปอันนี้เราขอพูดถึงสองเจ็ดเลยสองเจ็ดก็มาจากธูปปู่เกือบแต่สามตัวมันออกสองเจ็ดสองถ้ามันเอาศูนย์มาเรารวยเลยสามตัว นิดเดียวนะแต่ว่าสองเจ็ดอาจารย์ว่าถึงอั้นก็บางที่ นะสองเจ็ดถึงอั้นอาจารย์ก็ว่าบางที่เพราะว่า เก้าศูนย์นี่อั้นอ่าถ้าในประเทศไทยนี่หรือนอกประเทศนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อั้นใช่ไหม
แต่มันก็ออกอยู่ สองแห่สองมาก สองห้าบนเลยนะบนอย่างเดียว
นะแป๊บหนึ่งนะครับกำลังทำให้
ก็มันเคยออกรอบหนึ่งเลยว่าหนึ่งหนึ่งเลยเลขหน้า เขาจะเอาเสียไป ใช่เลยเริ่มบอกเริ่มบอก ปล่อยหนึ่งเจ็ดหา หนึ่งสองสองเจ็ดก็เลยว่าผมบอกเลยค่ะไม่ก็ได้ว่ะ สรุปแล้วออกอี มันออกดีได้เลขหน้า
เนี่ย งวดหน้านะครับหาไว้เลยมีวิ่งสี่นะ วิ่งสี่นะงวดหน้านะอ่า สิบหกมิถุนาวิ่งสี่ นะครับวิ่งสี่รูดสี่นะ วิ่งสี่รูดสี่ เน้นเลยก็สี่สองนะไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยสี่สอง สี่สอง สี่เก้า สองเก้านะครับ อืม อ่ะเนี่ย งวดหน้านะ ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ เนี่ยสี่สองนะ สี่สองสี่เก้าสองเก้า สี่หนึ่งสี่หกสี่สามสามตัวก็มีสี่สองเก้าสี่สองสามสี่สองหกนะฮะประมาณนี้ แต่เน้นย้ำคือสี่สองเนี่ย นะครับสี่สองสี่เก้าสองเก้าเนี่ยตัวย้ำเลยนะครับ นะ แต่วิ่งสี่นะซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่นะสิบหกมิถุนายนนะครับ เออให้ก่อนเพื่อนเลยหวยออกปุ๊บให้เลยนะ อ่า นะเน้นย้ำไปเลยนะครับ เนาะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่นะสิบหกมิถุนายนนะครับชอบที่สุดคือสี่สองนะครับ ไม่ดังแต่ปังมากคำนี้โคตรเท่เลยไม่ดังแต่ปังมากนะครับจะเป็นแคปชั่นใหม่ของอาจารย์นะครับต่อไปนี้นะ ก็จะมีสี่สอง สี่เก้า สองเก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่สามประมาณนี้สามตัวมีสี่สองเก้า สี่สองหก สี่สองสามประมาณนี้นะครับแต่ซื้ออะไรก็ได้งวดหน้าให้มีสี่เหมือนงวดนี้ อาจารย์ไลฟ์สดบอกอยู่ว่า ก่อนจะปิดไลฟ์อาจารย์ก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ให้มีสอง ก็ศูนย์เก้ามันอั้นอาจารย์ก็ให้สองเก้าศูนย์ไปตั้งแต่วันแรกเหมือนกันแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยแม่นนะเออ เนี่ย อาจารย์ก็ให้ ไอ้ชุดนี้เนี่ย